จริงๆผมติดต่อไปหลายเจ้า เหมือนเขาไม่ค่อยสนใจลูกค้า แต่พอคุยกับ GOODWORK Kitchen เนี่ยสนใจที่จะบริการเรา ตอนนี้ร้านตำโคราชมีทั้งหมด 3 สาขานะครับ ที่โคราชสาขาปากช่อง1สาขาห้างเทอร์มินอล21 1สาขาครับ จุดเด่นเลยก็คือจะเป็นอาหารพื้นถิ่นโคราช พื้นที่ของร้านนะครับ สามารถรองรับลูกค้าได้ 200 ที่นั่งครับ สาเหตุที่เลือก GOODWORK Kitchen นะครับ เพราะว่าจริงๆผมติดต่อไปหลายเจ้า แต่ว่าเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจลูกค้า แต่พอคุยกับ GOODWORK Kitchen เนี่ย ทาง GOODWORK Kitchen เนี่ยสนใจที่จะบริการเราสะดวกรวดเร็ว GOODWORK Kitchen เนี่ยเข้าใจร้านเรามากๆ การออกแบบมาเนี่ยทำให้โปรในการทำงานเนี่ยสะดวกเรื่องของระบบครัว ระบบการทำงานของพนักงานเนี่ยตอบโจทย์มากครับ ถูกวางแผนมาเข้าใจร้านเป็นอย่างดี หรือว่าเรื่องของการติดต่อประสานงานงานรวดเร็วนะครับ ถามปุ๊บตอบปั๊บติดต่อได้เสมองานเนี่ยละเอียดมากนะครับละเอียดถึงขนาดระดับเซนติเมตรเลย ก็เลยเป็นที่มาว่าเลือก GOODWORK Kitchen ครับตัวคุณภาพงานเนี่ยพอใจมากครับ เรื่องของสแตนเลสในเรื่องของระบบ hood ดูดควันนะครับอันนี้ดูดแรงมากลอง test ละก็เรื่องของระบบแก๊สระบบระบายน้ำระบบดักไขมันนะครับ ดีหมดเลยครับผมสามารถติดตามโปรโมชั่นดีๆนะครับเมนูใหม่ๆของร้านนะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook ตำโคราชรีเจนนะครับหรือจะโทรเบอร์ 099 005 7717 ครับผม